เจ้าฉลามขาวนะครับ ค่าตัวหนึ่งล้านบาท ไก่หนุ่มอายุแปด เจ็ดแปดเดือน เสี่ยเล่าให้ฟังหน่อยสิว่าเสี่ยมีความคิดเห็นอย่างไร นะ ดูจากหลายๆคลิป หลายๆคนแล้วเนี่ย น้อยคนนักที่จะกล้าพูด น้อยคนนักที่จะกล้าเล่า ซุ้มฟาร์มใหญ่ๆไม่ค่อยมีใครพูดไม่ค่อยมีใครเล่ามีแต่ยูทูบเบอร์ของวงการไก่เราอ่าในตัวเล็กๆน้อยๆเล่า มาผมเล่าให้ฟัง นะแต่แรกก็ว่าจะไม่เล่าแล้วล่ะ นะครับ มันเป็นยังไงครับมันมันมัน ได้ยินกระแสว่าดราม่าอะไรกันนะฮะ ว่ามันตัวละหนึ่งล้านบาท แล้วมันหนุ่มนะมันไม่เหมาะราคา นะครับ เจ้าฉลามขาวของโกเซมฟาร์มพ่อเป็น อ่ากองโจรนะครับ พ่อกองโจรแม่ อ่าเป็นโอ้หลายหลายเยอะแม่เยอะนะครับ ชื่อนี้ดีเลยนะครับแม่นี่หยกคีรีหลักๆนะครับ นะ พ่อกองโจรแม่หยกคีรีหลักๆบางคนก็ว่าไม่ มันไข่แบบนี้มันจะขายได้เฉพาะซุ้มฟาร์มใหญ่ใช่ไหมนะครับ ดูความเก่งมันในคลิปแล้วเนี่ยนะฮะ หลายคนก็บอกมันก็เก่งแหละนะครับแต่เอ๊ะราคามันเนี่ยมันยังไงทำไมมันสูงจังจัดจังเลย ถ้ามุมมองในมุมผมนะผมก็ดูคลิปมาแล้วเหมือนกันนะฮะ สามนาทีสี่นาทีนะฮะ เก่งเก่งครับบอกตรงเลยเก่งนะไม่ได้พูดเพื่ออวยอะไรเยอะแยะหรอกนะครับเก่งไก่ตัวนี้ นะครับปั๊มมีไหมล่ะครับที่โกเซมพัฒนาออกมาแล้วมันมีแข้งหน้าเยอะๆแบบนี้ แล้วแข้งหน้าแล้วมันโยนแข้งไปเนี่ย แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนว่าแทบว่าโดนทุกแข้งเลยก็ว่าได้นะครับ เคยเห็นไหมล่ะไก่โกเซมที่มีแข้งหน้าเยอะๆแบบนี้ นะครับไก่โกเซมส่วนมากที่ผมเห็นก็คือ นะ ยืนตี อ่ะยืนตีแม่นๆคมๆนี่แหละยืนยืนซดเลยนี่แหละนะครับ เหมือนรถถังฝั่งทนก็อะไรก็ว่าไปนะครับนั่นคือของโกเซมเอกลักษณ์นะครับผมตีดนทนได้นะครับนะสายนี้ถึกบึกบึนนะครับคมนะฮะ นะแต่แข้งหน้าหรือความไวเนี่ยแต่ก่อนนั้นไม่ได้มากมายนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนแบบตัวแรกเลยที่ท่านสสท่าน ทำออกมาแล้วก็ท่านชอบนะครับ นะ ก็ แล้วความเชื่อมั่น เชื่อมือความน่าเชื่อถือมันก็มีมันก็ได้ นึกออกไหมครับก็เพราะว่าเขาเอาไปชนจริงๆเขาเอาไปตีจริงๆในสนามจริงๆนะครับทุกอย่างจริงหมดเงินจริงอะไรจริงหมด ส่วนเรื่องซื้อขายนี่จริงผมบอกเลยผมซื้อ เจ้าสุดใจมาจากท่านสสเซมแล้วนะครับ นะค่าตัวสองล้านจริงจริงนะฮะจริงทุกอย่างนะครับ นะมันจะเป็นอะไรที่แบบเอ๊ะ ซื้อขายโปรโมทกันหรือเปล่าครับ ฟังชื่อก่อนครับ ท่านสสเซมนะฮะโกเซมฟาร์มนะฮะ ฟังชื่อก่อน <laughs> นะ ท่านจะมาเออซื้อเออสองแสนบอกสองล้าน เหรอฮะ นะครับมันเป็นไปไม่ได้ครับ นะ คนผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ขนาดนั้นนะครับเขาจะมาแบบ อ่าก็จอกกระแจกมาโปรโมทไก่ให้คนนั้นคนนี้ไม่ใช่ครับไม่ใช่นะครับผม นะ วันนั้น นะสุดใจนะครับค่าตัวสองล้านนะครับผมก็ซื้อสองล้านนะครับ นะด้วยความเป็นท่านสสด้วยความเป็นอ่าคนที่มีน้ำใจวันนั้นท่านคืนมาให้ผมสองแสน นะครับวันนั้นท่านบอกว่าค่าน้ำมัน นะครับ ไอ้ผมก็ว่าเอ๊ะค่าน้ำมันสองแสนเยอะไปไหมนะครับผม ก็เหมือนท่านลดให้นะครับ นะนั่นคือค่าตัวสุดใจนะครับ นะส่วนฉลามขาวเนี่ย นะ หนึ่งล้านบาทนะครับผม วันนั้นผมซื้อสุดใจมาผมได้สุดใจตัวเดียวนะครับ พร้อมค่าน้ำมันสองแสน นะครับ ผมถือเงินไปสองล้านนะครับ นะส่วนเจ้าฉลามขาวเนี่ย หนึ่งล้านบาทค่าตัวหนึ่งล้านบาท แล้วท่านสสแถมตัวเมียมาสองตัว ผมว่าน่าจะไม่ได้ค่าน้ำมันละมั้งนะครับก็คือมันก็แล้วแต่ว่าใครจะได้อันไหนยังไงนะครับ ถามว่า เอ๊ะมัน มันคุ้มค่าจริงหรือมันอะไรจริงเหรอไอ้เรื่องราคาเนี่ยมันก็อยู่ที่ อ่าทั้งสองฝ่ายเขาคุยกันนะครับไอ้เราแพงเราก็อย่าไปซื้อสินะครับ ไอ้เขาซื้อเขาไม่แพงเขาก็ซื้อเขาอาจจะแพงแต่เขาอยากได้เขาก็ซื้อนะครับผมเอาแล้วทำไมท่านสสตั้งราคาสูงขนาดไก่หนุ่มด้วย ผมว่าท่านไม่อยากจะขาย ท่านก็เปิดสูงสูงไป หรือว่าท่านคิดว่าไก่ตัวนี้มัน มันมันเป็นราคาเป็นเป็นตัวที่จะเป็นประวัติศาสตร์เป็นตัวต่อไป นะครับ นะเพราะว่าท่านดูไก่มามากแล้วไงครับ นะท่านรู้หมดแหละผมก็เชื่อมั่นมากนะครับเชื่อมั่นมากเลยนะครับคนที่แบบมีสายตาแหลมคมคนที่แบบรู้ว่าไอ้ไก่หนุ่มดูไก่หนุ่มออกเนี่ย ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะชนแพงในอนาคตเนี่ย หาน้อยคนที่ดูได้นะครับ นะ มีไม่กี่คนหรอกครับเสี่ยเบิร์ดสอมีสุวรรณ นะ พี่เอี่ยวสามเอี่ยวพี่ตุ้มพี่ตูนต่อสิงโต นะครับผมพี่อ้วนซุปเปอร์เจียงนะฮะท่านสสเซม นะครับพี่โอชัยยันนี่จะเป็นแบบซุ้มฟาร์มใหญ่ๆระดับต้นๆนะครับ เขาดูออกว่าไก่หนุ่มตัวนี้มันจะเป็นไก่ที่ชนแพงได้นะอนาคตขนาดผมยังดูไม่ออกเลยผมพูดตรงๆนะครับ นะ เอ๊ะในอนาคตจะชนแพงได้ไหมพอเตะครั้งแรกก็อย่างเก่งนะเตะครั้งสองไปครั้งสามไปเลี้ยงไปเลี้ยงมาอ้าวไม่เก่งละ เป็นเพื่อนก็เป็นใช่ไหมครับผมก็ยังเป็นยังไม่หายเลยเนี่ยไม่รู้ว่าไอ้ตรงนี้มันจะชนแพงๆได้ไหม นะครับผม ส่วนไอ้เรื่องว่าไอ้ฉลามขาวเนี่ย มันจะสามารถไปตีเป็นล้านเป็นล้านได้ไหม มันก็อยู่ที่ว่ามันอยู่ในมือใครนะครับ นะ พี่เขาที่ซื้อไปเนี่ยน่าจะเป็นกิตติกิตติศักดิ์หรือกิตติชัยฟาร์มสักอย่างนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับขอโทษนะครับที่พูดผิดนะครับ นะกิตติชัยฟาร์มนี่แหละที่ผมจำได้ นะครับเขาก็อาจจะเอาไปเพาะผสมเก็บสายพันธุ์ไว้ก็ได้ครับนะครับ นะ ท่านสสท่านก็เปิดราคาไปแบบอ่ะ ถ้าถ้าตัวนี้ก็ต้องเป็นเป็นล้านอะไรก็ว่าไปนะครับ พอมีคนพอท่านสสก็ เขาเรียกว่าโอกาสของคนมา ผมว่ามันเป็นโอกาสมากกว่านะนะครับ สำหรับ มีไก่เก่งแล้วเนี่ยบางคนไม่เปิดเลยนะครับ นี่ท่านสสเปิดให้นี่คือโอกาสครับ โอกาสพอโอกาสมาปั๊บก็มีคนฉวยโอกาสไว้นะครับ นะ ผมว่าไม่นานหรอกครับไอ้คำว่าล้านหนึ่งเขาเนี่ยผมว่าไม่นานหรอกเขาคืนทุนได้นะครับ นะ เพราะว่า ไก่ตัวนี้เป็นกระเป็นกระแสมากเหมือนกันนะครับเป็นกระแสมากเหมือนกันนะเพราะว่า ผมว่าน่าจะเป็นตัวแรกหรือเปล่าที่ท่านสสเซมแกแกขาย ไก่หนุ่มแบบนี้ตัวละล้านเนี่ยนะครับ เหมือนแกรักของแกมากเลยเหมือนแกแบบเหมือน นะเหมือนท่านเห็นว่า โอ้อนาคตเลยเหมือนท่านเห็นว่าโอ้นี่ตัวนี้ประวัติศาสตร์ตัวต่อไป ประมาณนั้นครับน้อยตัวไม่ไม่ไม่ค่อยเห็น พูดแบบนี้หรอกครับ นะครับผมก็ตามท่านตลอดครับ นะ ผมไม่ค่อยเห็นท่านแบบเอ้ยมามาแบบเฮอไก่หนุ่มแบบตัวหนึ่งอย่างเงี้ยหรอกครับนะฮะ นะท่านตรงไปตรงมาที่สุดแล้วนะครับ นะ บางคนก็บอกว่าเอ๊เสียอวยเสียอวย ไม่รู้แหละนะครับก็ คนที่ประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยผมก็รู้สึกว่าผมชื่นชมนะครับ คนที่กล้าได้กล้าเสียนี่ผมชื่นชม ท่านสสเซมตีไก่มาแหละครับ ชนะมีไหมมีแพ้เป็นไหมเป็น นะครับแต่ตีจริงไหมนี่คือจริงนะฮะสนามจริงนะครับ นี่คือคนจริงนะครับเอาจริงลุยจริงนะครับผม ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง นะ ตอนนี้ท่านก็ทำชุดผสมบ้างทำอ่าทำตอนนี้ราคารากหญ้าเริ่มมาแล้วนะครับที่โกเซมฟาร์มท่านก็อยากจะให้ประชาชนนะได้เอาไปเป็นอาชีพนะครับต้องไปตาม TikTok ดูครับโกเซมฟาร์มโกเซมฟาร์มกดเลยครับไม่ว่าจะเป็น TikTok ของทีมงานของท่านสสเยอะแยะเลยนะครับผู้จัดการท็อปบ้างนะครับ แล้วก็มีใครอีกหลายๆคนนะครับที่เป็นผู้จัดการที่เป็น คนดูแลไก่ที่นั่นโกเซมฟาร์มนะครับ นะ นะหลังๆเนี่ยนะผมดูแล้วท่านสสจะเน้นแบบ คือทำให้เห็นแล้วอ่ะตีก็ตีแล้วอ่ะ นะท่านจะทำให้เป็นแบบการเพาะพัฒนาแล้วก็กระจายออกไปให้มันทั่วถึงกันทั้งประเทศ นะครับผม แล้วก็จะขายแล้วมันมีไก่เก่งใช่ไหมมีไก่เก่งมีไก่สายเลือดโกเซมทั่วประเทศสมมติว่าสมมติว่าสายนี้ทั่วประเทศแล้วมันมีตัวเก่งๆเยอะ แล้วจะขายให้ใครบางคนก็สงสัยเอ๊ะขายให้ใครมีแต่คนขายคนขายใครจะซื้อ มันส่งออกไปต่างประเทศได้ครับ ผมรู้ครับผมส่งอยู่นะครับอินโดมาเลจีนโอ้ ฟิลิปปินส์เกาหลีจีน อ๋อเยอะเลยนะฮะ เยอะเลยนะครับ เขารอซื้อไก่เยอะเลย นะครับผมต่างประเทศเขาก็ชื่นชมในไก่ไทยเราเหมือนมวยไทยนี่แหละนะครับ เยอะนะนะครับท่านสสท่านเห็นโอกาสไงนะครับ ท่านขายต่างประเทศบ่อยนะครับส่งต่างประเทศบ่อยนะครับ ตัวละแพงด้วยนะตัวละสามหมื่นห้าหมื่นขึ้นเลยนะตัวหนุ่มตัวหนึ่งเนี่ย นะ ประมาณนั้นนะครับนะ ชื่นชมแล้วก็ยินดีกับทั้งสองท่านทั้งสองฝ่ายด้วยนะครับเจ้าฉลามขาวประมาณนี้ครับสวัสดีครับ